ลูกป่า ปลูกชีวิต ปลูกหัวใจพระโพธิสัตว์ ณ หุบเขาโพธิสัตว์ เสถียรธรรมสถาน 2 รอยยิ้มพิมพ์ใจไหลอาบแก้ม คอยเติมแต้มรอยรัก สลักสลาว ท่ามกลางคืนและวันสังฆะเรา กุศลเราวิบวับจับพงไพร ปลูกป่าพาต้นไม้พันหายาก ในบางต้นก็ลำบากเชิญมาใส่ มวลศรัทธาเร่งรุดมาทันใด คืนวันอันสดใสก็มาชม ลูกศิษย์ลูกหาทำหน้าที่ ปรารถนาแต่สิ่งดีมาเพาะบ่ม ปรารถนาร่มพฤกษ์รำลึกชม ให้เป็นร่มหุบเขาโพธิสัตว์ธรรม ปลูกชีวิต โรงเรียนศพนบชื่อด้วยมือนุ่ม ปลูกชีวิตชุมนุมชุ่มชื่นฉ่ำ ดาวยังพร่างทางข้างหน้ามาน้อมนำ สรรพสัตว์คือสัจธรรมที่ปลายทาง ปลายทางแม่ชีท่านได้วางว่า ลบรอยขลาดจากดวงตาพาพราวพร่าง แม่เป็นผู้รักเจ้ามิจากจาง ก้าวให้มั่นปันฟ้าสางวางชีวิต ปลูกหัวใจพระโพธิสัตว์ ฉันจะปลูกหัวใจพระโพธิสัตว์ จะยืนหยัดเป็นผู้ให้ใสสนิท ยากอย่างไรมิเคยเลยสักนิด เชิญดวงแก้วแห่งแนวคิดมารับรอง เป็นสมบัติของครูผู้ตายจาก ห่มดวงใจหลายหลากมิมีสอง มิท้อถอยค่อยวางไปให้เรืองรอง เป็นเสบียงของทั้งผองศิษย์ครองรับ ปลูกป่าปลูกชีวิต ปลูกหัวใจโพธิสัตว์ด้วยจิตมิจ้องจับ ปลูกแสงสว่างลงปรงสำทับ ลมหายใจเข้าออกรับดอกไม้บาน